ธีรทาส ศิษย์เส้าหลินใต้ เรื่องที่ 4 เฉียนหลงฮ่องเต้ ศิษย์เส้าหลินเหนือ หรือเหอหนาน ยอมเนรคุณสำนักเพื่อปกป้องรักษาราชวงศ์ชิง ยอมตัดสินใจออกกฎเหี้ยมโหด วางแผนกวาดล้างเหล่าขุนศึกขุนพล พร้อมขุนนางที่หนีภัยออกบวชหลบภัย ซ่อนตัวอยู่ที่สำนักเส้าหลินใต้ รอจังหวะกอบกู้ราชวงศ์หมิงของชาวฮั่นให้ฟื้นคืนกลับมาดังเดิม สหายเอ๋ยสหายธรรม วันหนึ่งหลายปีแล้ว อาจารย์ธีรทาสเกิดความคิดขึ้นมา พูดด้วยรอยยิ้มว่า ฉันรู้สึกขอบคุณต่อเฉียนหลงฮ่องเต้ ตรงที่เป็นเหตุให้ฉันได้เกิดมาในโลกมนุษย์นี้ จากการขอพรฟ้าดิน เพื่อมีลูกชายมารับภาระหน้าที่ต่อไป เนื่องจากเตี่ยกิมเชงรู้ตัวดีว่า โดยสังขารชีวิตนี้ อายุจะไม่ยืนยาว จำต้องมีทายาทไว้เพื่อรับช่วงภาระหน้าที่สืบต่อไปเจ้าสำนักเส้าหลินใต้ เจาะจงคัดเลือกจองตัว ขอร้องไม่ให้เตี่ยกิมเชงออกบวช จากนั้นให้ครูสอนศิษย์ที่จะบวชเป็นเณร เรื่องนี้ท่านพุทธทาสสวนโมกชัยยาได้รับฟัง พร้อมเสียงหัวเราะหึ่ๆ ตรงที่อาจารย์ได้เล่าเกร็ดประวัติเพื่อความกระจ่างมาเสริมให้เข้าใจ เรื่องมีดังนี้ วันหนึ่งเตี่ยกิมเชงบอกว่ามีเรื่องคาใจที่ต้องบอกแก่ลูก คือพ่อและแม่เจ้านั้น ตามดวงเกิดนั้น ต่างคนไม่ใช่เกิดมาเป็นผัวเมียกันเลย ผู้ใหญ่จัดการแต่งงานแบบคลุมถุงชน สองคนไม่รู้จักกัน แม่บุญสินเห็นหน้าเตี่ยกิมเชงในวันแต่งงาน สิ่งที่แม่บุญสินเห็นหน้าเตี่ยแล้วตกใจ เตี่ยกิมเชงหน้าตาเหมือนแขกหรือเจ๊กบัง ส่วนตัวแม่บุญสินไม่ชอบแขกเลย เป็นเรื่องน่าขำ เตี่ยกิมเชงชอบนั่งสมาธิ เดินลมปราณ เจริญวิปัสสนา มีพรสวรรค์เก่งเรื่องศาสนาเปรียบเทียบ ขงจื้อ พุทธ เต๋า สมุนไพร ฮวงจุ้ย โงเห้ง สีซอด้วง ตามพื้นดวงนั้น คือดวงถือศีล จิตเป็นพระ ส่วนแม่บุญสินนั้น ดวงแม่ชี ชอบนั่งสมาธิ นั่งได้เป็นวันหรือ2วัน จนเตี่ยตกใจมาก ขืนนั่งแบบนี้ พัฒนาไปเรื่อยๆ มีสิทธิ์เข้าฌาน ตายแล้วสังขารจะไม่เน่าแน่ ต่อมาเตี่ยพยายามหาวิธีดึงออกมาจากอารมณ์นี้ เห็นว่าจะเดือดร้อนต่อคนอื่นเมื่อตายไป แม่บุญสินนั่งสมาธิ มีญาณอย่างรู้ล่วงหน้า บอกเหตุการณ์ล่วงหน้าหลายอย่างได้ถูกต้องแม่นยำ อาหารตอนบั้นปลายนั้นจะทานข้าวดิบๆ อยู่อย่างเรียบง่าย ตัดความยุ่งยากการทำครัว เนื่องจากอยู่คนเดียว ส่วนอาจารย์ธีรทาสนั้นทำงานหาเงินเลี้ยงแม่ วันสุดท้ายเวลาก่อนจากโลกนี้ สองคนแม่ลูกคุยกัน อาจารย์ธีรทาสถามแม่ว่าจะเข้าโรงพยาบาลไหม แม่บุญสินตอบว่าไม่เข้า แม่พอแล้ว จากนั้นสองแม่ลูกคุยกันต่อ อาจารย์บอกแม่ว่าเมื่อแม่จากไปลูกจะหมดภาระหน้าที่ลูกแล้ว ลูกเตรียมตัวพร้อมที่จะอุทิศชีวิตเพื่อทำงานเผยแผ่ชุดศิษย์โง่ไปเรียนเซนต่อไป แม่บุญสินฟังแล้วพอใจมาก พนมมือขึ้น เปล่งวาจาสาธุ จากนั้นสองแม่ลูกคุยกันต่อ แม่บุญสินเริ่มหายใจแรงขึ้น แรงขึ้น ต่อมาเสียงหายใจเริ่มแผ่วลง ดับจิตตายไปต่อหน้าลูกชายอย่างสงบ อมิตพุทธ จากนั้นอาจารย์ธีรทาสเปิดประตูบ้าน บอกข่าวนี้ให้เพื่อนบ้านด้วยเสียงดัง แม่ฉันตายแล้ว เพื่อนบ้านไม่เชื่อ ตอบว่าฉันยังได้ยินแม่ลูกคุยกันอยู่เลย จะตายได้อย่างไร เรื่องจริงโดยย่อมีมาอย่างนี้ อมิตพุทธ บันทึกโดย สธโนคาพร 12 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2565 เวลา 4:56 น.